อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ยาตีมคัดสรรครับ YATEEM TV จะได้คัดสรรสิ่งดีๆมอบให้กับท่านพี่น้องผู้ชมรายการ YATEEM TV ทุกท่านครับวันนี้เรามาไกลถึง ตำบล ดงพญาเย็นนะครับ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมามากันที่นี่ครับ นาคนาวาฟาร์มและก็ศูนย์การเรียนรู้ประตูกะบะห์และมัสยิดินฮารอมเป็นมิติใหม่ของการเรียนรู้ครับท่านผู้ชมฮะท่านไม่ต้องเดินทางไปที่ ประเทศซาอุดิอาระเบียท่านก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ก่อนได้นะครับหรือไปมาแล้วเนี่ยยังมาเรียนรู้เพิ่มเติมได้อีกนะครับในขณะที่มัสยิดินฮารอมเนี่ยขยายใหญ่กว้างขวางแล้วข้อมูลต่างๆเหล่านี้เบ็ดเสร็จอยู่ที่นี่ฮะใครทราบบ้างประตูมัสยิดินฮารอมนั้นประตูกะบะห์นั้นเนี่ยพี่น้องคนไทย นะเป็นผู้ทำทั้งช่างทองและก็ช่างไม้ แล้วผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการนำไปสู่การสร้างประตูกะบะห์เป็นคนไทยเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องราวเหล่านี้ วันนี้ท่านอาจารย์ภักดีมะแอและผู้กองฟารุกจะได้สัมภาษณ์พูดคุยแล้วก็เรียนรู้พร้อมๆกันไป กับ อาจารย์อับดุลลอฮ์นาคนาวาณศูนย์การเรียนรู้ประตูกะบะห์และมัสยิดินฮารอม ไปเรียนรู้กันครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ท่านผู้มีเกียรติครับ วันนี้นับว่าเป็นโชคดีที่เราได้มีโอกาสมาเยี่ยมศูนย์การเรียนรู้ กะบะห์และมัสยิดฮารอมซึ่งอาจารย์อับดุลลอฮ์นาคนาวาได้ตั้งใจและก็พิถีพิถัน จำลองขึ้นมาเพื่อให้พี่น้องมุสลิมและพี่น้องทั่วๆไปได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องกิจการต่างๆของ กะบะห์และมัสยิดฮารอมนะครับวันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับท่านอาจารย์อับดุลลอฮ์นาคนาวาซึ่งจะ ทำหน้าที่แนะนำกิจกรรมต่างๆในในเรื่องของศูนย์นี้นะครับ อยากจะให้อาจารย์อับดุลลอฮ์พาเราเลยนะครับ
ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความจำเริญจงประสบแด่ผู้ที่มาเยือนทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์ถือว่า ชุดนี้เนี่ยเป็นชุดแรกนะหลังจากที่ผมทำศูนย์นี้เสร็จเนี่ยวันนี้ ท่านผู้กองก็ดีอาจารย์ภักดีมาแอร์ก็ดีนะแล้วก็ทาง YATEEM TV ก็ได้มา จะให้ ชาวบ้านหรือบุคคลทั่วไปได้รับรู้ว่าตรงนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับ
กับเรารู้กันพร้อมๆกันเลยนะครับอับดุลลอฮ์แนะนำ
อารุกาเจอเลยครับ
ครับ
ก่อนอื่นนะครับ เรื่องที่กำลังอยู่ในในใจของพวกเราชาวมุสลิมทุกวันนี้ที่เจ็บปวดเหลือเกินก็คือชาวปาเลสไตน์ปาเลสไตน์เนี่ยนะทางภาษาอาหรับเรียกปาเลสไตน์เนี่ยคิดดูสิ
อ่า
นี่คือ ในในเปอร์เซ็นต์ในแปลว่าในปัจจุบัน หนึ่งเก้าสี่เก้าหนึ่งเก้าสี่เจ็ดหนึ่งเก้าสี่เจ็ดหนึ่งเก้าสี่แปด เนี่ยผมเกิดตอนเนี้ยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขียวนี่ก็คือ นะ ก็คือคืออาหรับละ แล้วก็ย้ายเข้ามาย้ายเข้ามาจนกระทั่งอาหรับนี่ไม่มีแล้วเหลือแต่อิสราเอล ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรากำลังเจ็บปวดกับการทำการกระทำของพวกนี้อย่าง อันที่สองนะครับอันนี้คำว่าบิสมิลลาห์ บิสมิลลาห์เนี่ยบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เป็นคำเขียนของคนรุ่นหลายๆรุ่นด้วยกันโดยเฉพาะจากตุรกี คำว่าบิสมิลลาห์เหมือนกันแต่ดูสิว่าเป็นรูปนกเป็นรูปเรือเป็น
คอตที่มันแตกต่างกันนะครับ
คอต่างๆแตกต่างกัน ต่อมาอันนี้อันนี้เนี่ยอยากจะให้ทุกคนได้รับรู้ว่า รายชื่อประเทศอาหรับยี่สิบสองประเทศ
ครับ
นี่คือยี่สิบสองประเทศนะ
ครับ
อย่างมาเลอินโดนีเซียปากีไม่ใช่ประเทศอาหรับถือว่าเป็นประเทศมุสลิม
อ่า ครับ
แต่นี่คือประเทศอาหรับนะครับที่เป็นทางการ ทีนี้พอมาถึงซาอุดีเนี่ยเป็นจุดไฮไลท์ของเราตรงนี้ก็คือว่า
ครับ
ซาอุดีประเทศซาอุดีอาระเบียเนี่ยครับก็คือมีมัสยิด ใหญ่อยู่สองอัน
ที่สำคัญ
เนี่ย เขาเรียกฮารอมัยนิชารีไฟน์
อืม
ฮารอมัยนิชารีไฟน์ก็คือมัสยิดมะดีนะห์กับมัสยิดอัลฮารอม
อืมคือฮารอมมะดีนะห์และฮารอม
ซึ่ง แต่อย่างกษัตริย์เนี่ยทุก กษัตริย์ทุกองค์ของซาอุดีจะต้องเขียนว่าคาดิมอัลฮารอมัยนิชารีไฟน์เป็นผู้รับใช้สองฮารอม
อืม
นะครับ ฉะนั้น เวลาที่เรามาจากยิดดาห์นี่คือประตูทางเข้า
มักกะ
เข้ามักกะคือเขาเรียกว่าตะรอฮารามหรือว่าคนที่ไม่ใช่มุสลิมเข้าไม่ได้ก็คือจากตรงนี้
ครับ
นะครับ พอมาถึงนี้คือมัสยิดฮารอมปัจจุบัน ซึ่ง มัสยิดฮารอมนะครับมีหอนาฬิกาที่สูงสูงที่สุดในโลก
อืม
แต่สำหรับใจผมแล้วผมไม่ชอบ เพราะว่าทุกคนตอนนี้ถ่ายรูปเพื่อจะเอานาฬิกาไม่เอากาบาแล้ว
น่าทำให้ปิดบัง
เอ อ เบียดบังตรงนี้ไปก็ความตรงนี้ไปเมื่อก่อนนี่ไม่คนจะต้องเน้นตรงนี้
ความสำคัญของฮารอมออกไป อืม
นะครับ อันนี้คือกุญแจประตูบัยตุลลอฮ์ ซึ่งคนที่ถือกุญแจประตูบัยตุลลอฮ์ซึ่งขณะที่ผมไปทำเนี่ยชื่อเชคตอฮาชัยบี ตอฮาชัยบีก็ต่อมาเสียชีวิตก็อับดุลอาซิซชัยบีถือต่อแต่คนปัจจุบันเนี่ยผมไม่รู้ละนะครับอันนี้ให้ยรอนอัสวัดอัสวัดเนี่ยผมไปซ่อมหลายครั้งเพราะว่า
อืม
เอ่อฮะญะรัลอัสวัดนี่ทั้งหมดมีอยู่แปดเม็ดเท่านั้นเอง
อืม
ไม่ใช่ตัวนี้ทั้งหมดนะ
ครับ
แปดเม็ดเนี่ยฝังอยู่ในยิปยิปสิแปลว่าชันจากเยอรมัน
ลักษณะเป็นหินใช่ไหม
ชัน
อันนี้
ชันนะ
อันนี้เป็นชัน
อ๋อ
เพราะว่าเพื่อที่จะไม่ให้ตัวแปดเม็ดเนี่ยออกหลุดไป เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลางๆปีเดี๋ยวต้องไปทำละเพราะมันจะลอยขึ้นมาเพราะคนมันไปเบียดไปไปจูบ
อืม อืมอืม
อ๋อ
ไปอะไร
อืม อ๋อจะสังเกตเวลาเรากุจุบเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่ามัน มันไม่เรียบมันไม่ไม่เรียบแล้วก็ไม่กุกกักมากอ่า
ไม่ไม่นี่นี่ก็คือเนี่ยเนี่ยนี่แปดเม็ดเนี่ยคือตรงนี้มีรายงานบอกว่าหินอันนี้มาจาก
หิน
สวรรค์
อืม
เป็นสีขาวนม แต่ด้วยความสกปรกของมนุษย์ไปลูบไปคลำจนกลายเป็นสีดำ
ครับ
เรียกว่าฮะญะรัลอัสวัดนะครับอันนี้ผมทำอยู่ที่นู่นวางปีหนึ่งหลายครั้งเพราะว่าเวลาเขากลัวจะหลุดเขาต้องไปทำใหม่
อืม
ที่บ้านของเชคอะห์มัดบดุด
ใช้ชันใช้ชันนั่นใช่ไหม
ชันเยเมนชัน
ใช่ชัดอันนี้เขาเรียกยิป
อ่าใช้ชัน
ที่มาจากเยเมน
มาจากเยอรมัน
ยาประกอบ
ก็คงมันจะไม่ใช่ชันยาเรือ
<laughs> อันนี้ก็คือผ้าผ้าผ้าคลุมประตูบัยตุลลอฮ์
ครับ
ครับ
ค่าคลุมประตูบัยตุลลอฮ์เนี่ยเขาเรียกว่ากิสวะ กิสวะนะส่วนตัวที่เป็น เป็นคลุมประตูเนี่ยเขาเรียกสตาร์สตาร์แปลว่าม่าน นะอันนี้ผ้าคลุมมันนั่นม่าน
คิสวะ
นี่คือมัสยิดฮารอมแล้วก็กาบะห์ที่เป็นจุดศูนย์รวมของเรา ชาวมุสลิมวันนั้นมีคนที่ไม่ใช่มุสลิมมาเจ็ดแปดคนผู้ใหญ่มากผมก็อธิบายให้ฟังเขาบอกขนลุกเลยว่า จุดใหญ่ของมุสลิมที่ต้องต้องหันไปเวลาละหมาดเนี่ย แปลว่าคนไทยทำ
ใช่
แปลว่าไม้จากเมืองไทย
คนไทยมาบูรณะมามามาบูรณะ
อืม อ่า
การบูรณะเนี่ยเขาจะมีกันมาเป็นต่อเนื่องมาเป็นระยะระยะแต่ว่า
อืม
มีอยู่ระยะที่กษัตริย์คอลิดเนี่ย ท่านเป็นคนไทยทำ อาจารย์อับดุลลอฮ์จะจะเน้นเรื่องไอ้ผ้าเนี่ยมันมันยังไงเขาเขาสำหรับว่า
ก็ได้
เขาทอไว้สำหรับบัยตุลลอฮ์โดยเฉพาะอย่างเดียวหรือว่าไปซื้อมาจากตลาด
เออมีโรงงาน ไม่มีโรงงานทอผ้าเป็นตุลอเนี่ยมีโรงงานเลยในโรงงานนั้นน่ะมีโรงเรียนมีโรงพยาบาลมีทุกอย่างอยู่นั้นผมไปเยี่ยมมาแล้ว
อืม อืม ทำสำหรับ
สำหรับอันนี้ปีหนึ่งทำได้ครั้งเดียวทำได้ผืนเดียว พอถึงวันที่เราไปอาราฟากันเขาก็จะเปลี่ยนเอานี้ออกใหม่หมดเลยแล้วก็ใส่นี้ไป
อ่า
ทำใหม่หมด
ทำใหม่หมดเลยปีละครั้งปีละผืนนะ
ปีละครั้งเพราะว่าใบตุลเพราะบัยตุลลอฮ์มีมีที่เดียวเพราะงั้นก็ทำอันเดียวพอปีนึงทำอันเดียวพอ
มีหินอย่างเดียว ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจารย์นาอิมช่วยแปลให้ผมว่า มัสยิดฮารอมมีเนื้อที่เท่าไหร่จุคนได้เท่าไหร่นะครับพรมที่อยู่ในมัสยิดเนี่ยถ้าต่อกันก็จากมักกะถึงยิดดะห์
อืม
ความยาวความ
ความยาวอะนะ
ความยาวความยาว
ยาว
ความยาว
ของพรม
เออความยาวของผม
ของพรมเนี่ยนะ มาชาอัลลอฮ์
นะครับ
ก็เจ็ดสิบเก้าเกือบแปดสิบกิโลเมตร
เออก็ ใช่
อืม
อันนี้ อันนี้นะครับ คือคุณยากุบเนี่ยนะสารสายาเนี่ยเป็นคนที่ อยู่ทางประจวบ
ครับ
เชื่อไหมว่าเขาเขียนอันนี้เขาแกะจากไม้นะเนี่ยจับดูจับดูนี่คือไม้นะครับเนี่ย
อืม
อ๋อนี่เป็นไม้นะ
นูนนะครับเนี่ยโอ้โห
เป็นไม้เอโนเนี่ยแล้วยากุบเนี่ยเขาไม่เคยทำงานนี้มาก่อนเลยเขาก็ให้อาจารย์มุรอดมุรอดบินฮัสซันเนี่ยเขาเป็นคนเขียนคอตอดใหญ่
อืมอืมอืม
ให้มาเกลาให้หน่อยก็ออกมาเนี่ยเขาทำได้สวยมากเนี่ยเขาชื่อเนี่ยเขาชื่อคุณยากุบสารพย
สายยา
สารสายาเนี่ยมีอยู่สองสองแผ่นในประเทศไทยเนี่ยเป็นไม้นะ
ที่เขาทำด้วยมือเอง
ที่เขาทำด้วยมือครับ
เขาทำ
อืม
อันนี้คือประตูที่เสร็จเรียบร้อย
ตอนตอนตอนหมายถึงว่าที่หลังจากบรุณะตอนในขณะนั้นเนี่ยใช่ไหมฮะพอเสร็จเรียบร้อยจะเป็นรูปนี้
นะครับ จะเป็นรูปนี้
ตอนนี้ยังไม่ได้เอาขึ้นไปที่
อย่างอย่างอย่าง
อ่าอย่างอ่า
อันนี้เนี่ยใช้ทองทั้งหมดสองร้อยแปดสิบกิโล
มีทองเคลือบด้วย
เคลือบด้วยทองสองร้อยแปดสิบกิโล
ถ้าเคลือบหรือว่ามันเป็นส่วนเป็นตัวหนังสือด้วย
ไม่ ทองเนี่ยคือเวลาเขาสไลด์ออกมาเนี่ยเป็นแผ่นเป็นแผ่นทองเลย
ครับ
นะครับแล้วก็เขียนคอตอายะกุรอานต่างๆนี่เดี๋ยวจะบอกว่ามีใครคนคนเขียนนี่นะครับฉะนั้นพอมาถึงนี่ปั๊บเนี่ยเวลาที่อยู่ในวัดซะวัดซะแปลว่าโรงงานที่ทำประตูบัยตุลลอฮ์อยู่ที่บ้านเชคอาหมัดอิบรอฮิมบะดุดเนี่ย ก็มีเจ้าชายฟาฮัดตอนนั้นยังเป็นเจ้าชายอยู่รัฐมนตรีกระทรวงเอากอฟ เชคอาหมัดอิบรอฮิมบะดุดแล้วก็
ก็มาตรวจเยี่ยม
มาตรวจมาเยี่ยม
มา
นี่นะครับ
มาตรวจงานเนี่ยนะฮะ
นี่ นี่คืออิซากาสุหลง
มาบ่อยเหมือนกันนะเนี่ย
มาบ่อยมาบ่อย
นี่นี่นี่คุณอิสา
อิซากาสุหลง
เขาเขาเป็นใครฮะเขาเป็น
คือเป็นช่างไม้มือเอกของเราเลยเนี่ย
อืม
นะช่างไม้มือเอก
อ๋อ
เป็นคนฉะเชิงเทรานะคนของสิบเก้านะ
อันนี้ ใช่ของสิบเก้าอันนี้อาลีมูซับเป็นพ่อของอาจารย์อาลานะครับ
เออ เอาล่ะอ๋อ
อันนี้เชคอับดุลลอฮ์รู้นะอันนี้ก็เซมอันนี้ฮุไซนีนะ
ไหนไหนนี่อับดุลลอฮ์นั่งนาวาเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหยังหนุ่มอยู่เนี่ยยังหนุ่มนะ
ตอนนั้นยังวลัดยังเด็กลิสสุ
ชบาบชบาบ
จะว่า
กอย
นี่คือทำการทำประตู
ก็หมายถึงว่าอยู่ที่บ้านเขาเลยใช่ไหม
ที่บ้านเขาทำที่บ้านเลย
เป็นเป็นโรงไอ้นั่นเลยเป็นโรงงาน
เป็นโรงงานทำประตูนี้
โรงงานทำนี้โดยเฉพาะเลย
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสามคนคือช่างไม้ทั้งสามคนช่างไม้ประกอบด้วยอิสากาสุหลงคนนี้
กาสุรงเนี่ยนะ
นะครับ สุไลมานสันหวังคนโน้น และก็ฮุเซนและอิมคนนี้ทั้งหมดเป็นคนคลองสิบเก้า
อ๋อ
โอ
นี่คือช่างไม้ไทย
้
ครับ
พวกนี้เสียชีวิตหมดแล้ว
ตอนนี้ยังไม่ไม่อยู่แล้วใช่ไหมอ๋อ
ตายหมดแล้วไม่มีแล้ว อาลีนี่ก็เสียแล้ว
อาลีอาลีมุนซับเนี่ยนะ
นะ อาลีมุซาก็ตายแล้ว
เออ
นี่สุไลมานสันหวังนี่คือเชคอามัดอิบรอฮิมบะดุดวันที่ผมไปเยี่ยมตอนหลังสุด ผมไปทำเนี่ยคนนี้ยังไม่เกิดนะ
อืม
เนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อตอนตอนที่ขณะที่ทำเขาไม่ใช่แก่อย่างเงี้ยเขายังอ่าตอนนี้ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ไหม
แม่ แกเนี่ย ตายแล้วฮะ นี่คือผมอันนี้คืออับดุลอาซิซชัยบีคนที่ถือกุญแจประตูบัยตุลลอฮ์ต่อจากเชคตอฮาชัยบีเชคตอฮาเนี่ยถือกุญแจตอนที่ผมทำประตูแกจะไปนั่งเฝ้าอยู่ทุกวันเลย
อืม
แล้วพอแกตายก็ตรงนี้อับดุลอาซิซเนี่ยเพื่อนซีกัน
คือ คือคืออย่างนี้ใช่ไหมไอ้บัยตุลลอฮ์เนี่ยมันจะมีตระกูลหนึ่งที่ตระกูลตระกูลบันิชัยบะที่ที่ดูแลมาตลอดตั้งแต่สมัยท่านรอซูลุลลอฮ์มาเลยใช่ไหม
นี่ไง บันิชัยบ้านเนี่ย ใช่ใช่ เออเขาบอกมันมีมันมีคำว่าจะต้องรับอามานะนี้ไปจนกระทั่งวันกิยามะฮ์
อ่า มันสืบมาเรื่อยๆอืม
คนนี้นี่ครับนี่คือเชคอามัดอิบรอฮิมบะดุดเนี่ยโซนาบาบัลจดีดลิลกะบะอัลมุชรฟะวะบาบัตเตาบะมีประตูเตาบะคือประตูข้างในเป็นสาม
อ๋อ
ข้างนอกสองใช่ไหมที่เห็นอยู่เนี่ยสอง
ไม่อยากจะเข้าจังเลยประตูนั้นนะ
ประตูเราขึ้นไปข้างบนโต๊ะเนี่ยขึ้นมาหมดแล้วคนนี้ชื่ออุซาดอับดุลรอฮีมอามีนมักกีคนนี้เป็นคนเขียนคอตคอตทั้งหมดที่ประตูกาบะเนี่ยเขาเป็นคนเขียนตอนที่เขาทำเนี่ยที่เขาเขียนเนี่ยอายุเขาแปดสิบกว่า
โอ้
เขียนได้บรรทัดหนึ่งเข้าโรงพยาบาลสองบรรทัดเข้าโรงพยาบาล
ป่วย
ผมกล้ารับรองได้เลยว่าในการในประตูกาบะเนี่ยคนที่ไปโหนไปอะไรเงี้ยไม่มีใครรู้ว่าข้อความนั้นเขียนว่าอะไรฉะนั้นท่านอยากจะรู้ดูที่นี่
อืม
นี่โดยอาจารย์มุรอดบินฮัสซันเขียนว่าอัลลอฮ์มุฮัมมัด บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอุดคุลูอุดคุลาบิสลามินอามินีนยาอัลลอฮ์อัลกะบะห์อัลบัยตุลฮารอมกิยามันลินนัสวะชะฮริลฮารอมเนี่ยทั้งหมดนี่คือข้อความที่อยู่ในนี้
วะฮาบิสลาม ที่เขียนอยู่ในหน้าประตูเนี่ยที่ที่เป็น
เขียนในนี้ อันนี้ชื่ออัลลอฮ์เนี่ยทั้งหมดข้างนี้หก
อัสมาอุลฮุสนา
ข้างนี้หกอัสมาลฮุนาหกหกสิบสองแล้วอยู่ข้างบนในอีกสามเป็นสิบห้าก็คืออันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกทางนี้หกใช่ไหมสิบสองแล้วสิบสามสิบสี่สิบห้าฉะนั้นตรงนี้เขียนว่าอะไรใครอยากจะรู้มาอ่านที่นี่
อือฮึ อืม
คุณไปคุยได้เลยเวลาไปมัสยิดฮารอมไปละหมาดว่าเขาเขียนอะไรที่ประตูกาบานี่มาดูตรงนี้
เพราะว่าตอนที่ไปฮารอมจริงๆเนี่ยไม่มีโอกาสไปจ้องอ่านหรอกไม่เพราะว่า
ไม่มีไม่มีไม่มีใครหรอก
ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าคนไทยทำ
อืมอืม
เนี่ยก็ไม่รู้
สรุปแล้วนี่ก็คือฝีมือคนไทยนะครับ
คนไทยเลย
ทำดีละเลย
อับดุลลอฮ์นา
คือคือคือไม้จาก
อาจารย์อาวุธ
คนาวา
ประเทศไทย แล้วก็ช่างคนช่างไม้คนไทยสามคนและช่างทองคนไทยอีกสามคนที่ทำทั้งหมดเนี่ย
อ๋อช่างทองก็คน
หกคน
คน
ไทยด้วย
หกคนคนไทยด้วย
ไทย คนนี้ไง
อืม
คือ ชื่อ
ช่างทองสามคนนี่อาลีมุนซับไง
เนี่ย อาลีมุนซับคนนี้เสียชีวิตแล้ว
ไซนีอารีพงศ์ฮะจีกอเต็มชนะชัย
อาลี เออสองคนนี้ยังอยู่
ครับ
นะสองคนนี้ยังอยู่
ยังอยู่ครับ
เขาทำช่างทองเขามีชื่อเสียงอยู่ที่มหานาค
อ๋อเนี่ย
ก็ไปหาคนว่าทำไงที่จะเอาช่างทองฝีมือดีไปพอไปแล้วนะทำได้หมดทุกคน
อืม
และเชื่อไหมว่างานเนี่ยสองปีกว่าเชื่อไหมว่างานที่ทำทั้งหมดไม่เคยผิดพลาดแม้แต่ตารางนี้เดียว
อืมใช่
ถูกต้องหมด
มันทำด้วยใจนะ
ทำด้วยใจ
อืม
เพราะมันมันมุ่งมั่นเพราะว่าเพื่ออัลลอฮ์จริงๆเนี่ยโอ้โหมันแล้วจะมันต้องไปประดับประดาที่บ้านของอัลลอฮ์
เออว่า เออ โอ้โหที่บ้านเขาเรา
โอ้โห
แล้วแล้วช่างพวกนี้ ต้องเอามุสลิมไงเพราะทำที่บัยตุลลอฮ์ทำที่ตันฮารามคนไม่ใช่มุสลิมทำไม่ได้งั้นเชิญอาจารย์นั่งได้ได้คุย
ก็ ที่มักกะเนี่ย
ขอเชิญ
อธิบาย ครับนับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เราได้มีโอกาสมาชมสถานเรียนรู้ศึกษากะบะห์และมัสยิดฮารอมที่อาจารย์อับดุลลอฮ์ได้บรรจงสร้างขึ้นมาจนเสร็จเป็นรูปเป็นร่างที่สามารถที่จะให้ความรู้กับผู้ที่สนใจในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ได้นะครับพี่น้องครับขอท้าความนิดหนึ่งว่า กะบะห์เนี่ย หลังจากที่ท่านกษัตริย์อับดุลอาซีซอาลซาอูดได้สร้างมัสยิดฮารอมแล้วก็ได้ บูรณะขึ้นมาครั้งหนึ่งตั้งแต่บัดนั้นมาก็ จนกระทั่งมาถึง ในยุคของกษัตริย์คอลิด อาลซาอูดเนี่ยก็ได้มีการ บูรณะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งครั้งนี้เนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกับประเทศไทยเราอย่างมากงั้นผมจึงอยากจะให้อาจารย์อับดุลลอฮ์นาคนาวาในฐานะที่เป็นผู้หนึ่งที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับอาจารย์ครับอาจารย์มีส่วนไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบูรณะประตูบัยตุลลอฮ์อย่างไรบ้างครับ
ครับก็คือว่า เอ่อเอาเท้าความไปถึงกษัตริย์คอลิดนะสมัยที่ ท่านเป็นกษัตริย์เนี่ย ท่านเข้าไปในกาบะห์ แล้วก็มีความคิดเห็นว่า อยากจะให้เปลี่ยนประตูใหม่ นะ ก็ได้เปลี่ยนประตูใหม่เนี่ยจะต้องเอาเป็นไม้ก็โดยที่บอกกับท่าน เชคอับดุลวะฮาบอับดุลวาเซีย เป็นรัฐมนตรีเอากอบและกระทรวงฮัจญ์ในสมัยนั้นนะเออ
ศึกษา ศึกษากระทรวงศึกษา
เออ ก็บอกว่าให้ให้ไปหาไม้
กระทรวง
และหาช่างไม้หาช่างทองมาทำใหม่ ฉะนั้นมีอยู่วันหนึ่งนะเรื่องมันเกิดขึ้นอย่างนี้ว่าโดยความที่เป็นตักดิรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าที่จะให้ผมได้มีโอกาสได้ทำเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้
อืมอืม
เพราะหนึ่ง คนที่จะทำประตูได้ดีอย่างประเทศอียิปต์ก็ดีนะจอร์แดนก็ดีโมร็อกโกก็ดีตุรกีก็ดี
ซึ่งเขาก็มีช่างอยู่แล้ว
เขาก็มีช่างเขาเป็นภาษาเดียวกันด้วยแต่ทำไมเขามาเลือก ช่างจากประเทศไทย นะครับวันนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยบังเอิญว่าผมกำลัง take care ดูแล กษัตริย์มายิด จะอามีรมายิดเป็นผู้ว่านครมักกะสมัยนั้น
ซึ่งมาพักที่ประเทศไทย
มาพักที่โรงแรมโอเรียนเต็ลประเทศไทย ก็ผมก็เป็นผู้ดูแลเขาผมเป็นไกด์ภาษาอาหรับคนเดียวและคนแรกในในช่วงนั้นเนี่ย ก็ดูแลเขาอยู่มีท่านเลขาชื่อเชคอับดุลลอฮ์อัตตุรกีบอกว่าอับดุลลอฮ์ลงไปดูที่มีคนสองคนกำลังลงลิฟต์มานะคนสองคนเนี่ย พูดภาษาอะไรไม่ได้นอกจากภาษาอาหรับ
ซึ่งมากันคนละคณะกันกับอามีร
คนละคณะกันไม่เกี่ยวกัน
อ่า
ไม่เกี่ยวกัน เสร็จแล้วผมก็ไปถึงก็ไปสลามเขาก็บอกว่าอันดับแรกอับดุลลอฮ์ให้ย้ายเขาจากโรงแรมโอเรียนเต็ลไปอยู่ที่อื่น
อ่าฮะ
คือว่าเสืออยู่ในถ้ำเดียวกันสองตัวไม่ได้ <laughs> เขาก็ใช่ไหม
อ่าฮะ เขามีความรู้สึกว่า
เขาถือว่าเขา
อีกอีกกลุ่มหนึ่งอีกคณะหนึ่งคืออามีรมายิดอะไรครับ
ไอ้คนนึง เขารู้จักหมดแหละก็ผมก็ย้ายเขาเนี่ยไปอยู่ที่โรงแรมมนเทียนในถนนเดียวกันนะสุริวงศ์ทางด้านแรกนะ
อ่าฮะ
เสร็จแล้วเขาก็บอกกับผมว่าเขาจะทำประตูบัยตุลลอฮ์โดยที่จะใช้ไม้จากประเทศไทย
อืม
แล้วก็จะเอาอับดุลลอฮ์เนี่ยไปจะเอาผมเนี่ยไปไปช่วยดูแลเรื่องภาษาเรื่องหาหาช่างหาอะไร
นี่เป็นจุดเริ่มต้น
ผมก็มาเล่าให้กับบริษัททัวร์เจ้านายฟังให้พ่อแม่ฟัง เขาก็บอกมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะน่าจะมาเอาคนไทยเพราะว่าคนไทยก็เป็นเมืองพุทธ แล้วสองแล้วก็ยังไงล่ะที่จะมาเอาคนไทยเนี่ยประเทศเขาเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านที่เป็นมุสลิมเนี่ยเยอะแยะประเทศอาหรับด้วยกันเขาก็ทุกคนบอกว่ามันคงเป็นไปไม่ได้มุสตะฮิลเนี่ยเสร็จแล้วอีกสักประมาณสองอาทิตย์ท่านเชคอามัดอิบราฮิมบะดุดคนที่ลงมาเมื่อกี้ชื่อเชคอามัดอิบราฮิมบะดุดเชคซอกอเชคที่ทำหน้าที่เรื่องทองที่มักกะ แล้วก็ฮัสซันฮาริรีเป็นน้องชาย ก็ลงมาสองคนผมก็ย้ายเข้าไปเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาจะมาทำเอาไม้ไปทำประตูบัยตุลลอฮ์อับดุลลอฮ์ต้องไปคือให้ผมเนี่ยต้องไป
อืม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 
ผมก็มาเล่าอย่างที่ว่าเมื่อกี้เขาก็ไม่มีใครยอมรับจนกระทั่งอีกสองอาทิตย์เขากลับมาอีก เขาบอกว่าขณะนี้น้องชายเขาชื่อด็อกเตอร์ไฟซ์ ไฟซ์อิบราฮิมบดุด เป็นน้องชายเป็นผู้ว่าการท่าเรือจิดดาสมัยนั้น ได้สั่งไม้ไปแล้ว จากทางณรงค์วงศ์วรรณเนี่ย
อืมจากประเทศไทย
จากประเทศไทยได้สั่งไม้ไปแล้ว ฉะนั้นตอนนี้ จะต้องให้อับดุลลอฮ์เนี่ยหาคนหาช่างสร้างไม้หาช่างทองและเราต้องไปเป็นผู้จัดการดูแลอะไรทั้งหมดให้ได้
อืม
เป็นเรื่องจริงอะ
นี่เป็นที่มาที่อาจารย์อับดุลลอฮ์ได้
ที่มา
เลย
มีส่วนไปเกี่ยวข้องกับเรื่อง
ไป
คณะ
ของการ
ตรงนี้ฮะ
หัวหน้าคณะทำประตู
หัวหน้า ไบตุลลอฮ์ จากเดิมเนี่ยนี่ผมจับความได้จากเดิมที่มีอาหรับมากลุ่มมันคนหนึ่งพูดอะไรไม่ได้พูดภาษาอื่นไม่ได้นอกจากภาษาอาหรับ
เนี่ยเออเออเออ
ซึ่ง คณะของอามิดเนี่ยได้เห็นแล้วก็รู้สึก
ให้ให้เราไปช่วย
แต่ว่านะไปไปดูไปช่วยช่วยดูคนนั้นหน่อยสิอะไรเงี้ย
เออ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 ใช่ใช่
ด้วยความมีจิตใจที่อยากจะดูแลช่วยเหลือของอาจารย์บุดอนเนี่ยก็เข้าไปดู
เออ
ก็เป็นที่มาว่าเป็นว่าคณะนี้เนี่ยเป็นคณะที่จะมาหาช่างไปทำประตูบัยตุลลอฮ์
ใช่
อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ก็คือคือคือสองคนนะคือเชคอามัดอิบราฮิมบดุดกับฮัสซันอารี
อืม
ผมติดใจนิดนึงที่ว่าเขาสั่งไม้ไปก่อนเนี่ยแสดงว่าเขาเนี่ยเห็น
รี
มีตั้งใจ
ว่าไม้เมืองไทยเนี่ยมีคุณค่าถึงได้มาสั่งไปก่อนแล้วใช่ไหมอาจารย์
คืออย่างกับดรไฟส์เนี่ยได้สั่งไม้ไปเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้เกี่ยวนะ
อ่า
อืม
วันที่ไปเจอเนี่ยเขาสั่งไม้แล้ว
ครับ
อ๋อ
สั่งไม้แล้วแปลว่าเขารู้กันเองภายในว่า
อืม
ว่าว่าไม้เมืองไทยเนี่ยจะเป็นไม้ที่ดี
ไม้เนี่ย มันต้องมาเมืองไทย
เป็นไม้มะค่าโมง
เออ
เป็นไม้มะค่าโมง
ครับ
แล้วแล้วก็เอาไปทำอะไรไหมเอาไปหรือก็ไปติดเลยเลยหรือว่าต้องไปอบ
ไม่ก็ทั้งหมดเนี่ยแปดแผ่นคืออบจากเมืองไทยไปแล้วสามเดือน
อืม อืม
ไปถึงผมไปเนี่ยวันที่ผมเดินทางไปหลังหมายความว่าตัดสินใจไปก็ไปไปเจอไม้เนี่ยพิงอยู่ที่บ้านของเชคอาหมัดอิบราฮิมบดดเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
อืม
งอไม้เนี่ยงอ
อืม
เพราะว่าในความร้อนของมักกะตอนนั้นก็เกือบเกือบห้าสิบองศาเนี่ย
ครับ
นะไม้เนี่ยงอเสร็จแล้วผมไปก็เอาช่างทองไปเอาช่างไม้ไปแล้วผมไป พอไปถึงปั๊บไปเห็นไม้ทุกอย่างก็หมายความว่าตัดสินใจนี่ว่าว่าว่ามีการทำแน่นอนแล้วก็ตัดสินใจไป
ครับ
ไปเห็นไม้เนี่ยงอก็มีชื่อมูนิดเอนยุนดีเป็นชาวซีเรีย นะคนนี้อายุนะตัวเล็กกับผมอีกแล้วก็เขาอยู่เยอรมันมายี่สิบกว่าปี
อืม
เขาเป็นผู้เขาเรียกมุซัมมิมมามารีเป็นผู้ออกแบบทำประตูนี้
อืม
พอเห็นไม้เนี่ยเขาก็รู้เลยว่าเป็นไม้มะค่าโมงที่แข็งที่สุดไม้มะค่าโมงนี่แข็งกว่าไม้สักนะ
ครับ
ไม้สักนี่ไม่แข็งเนื้อมันนิ่มแต่ไม้มะค่าโมงเนี่ยตัวอย่างก็คืออันนี้
อืม อืมอืมอืม
ซึ่งเป็น มะค่าโมงเป็นไม้ที่แข็งที่สุดในประเทศไทย
อืมอืมอืม
นะ เขาก็บอกว่าทำไมมา ตั้งอยู่เฉยมันงอได้เขาตัดหัวไม้ไปเลยไปศึกษา ที่เยอรมันผลปรากฏว่าจากรอบของไม้เนี่ยเขาบอกไม้ต้นนี้
อืม
อายุสองร้อยกว่าปี
ครับ
แล้วก็เป็นไม้ต้นเดียวกันแปดแผ่น
อืม
อืม นะ แล้ว ก็บอกช่างเริ่มผมก็เข้าไปวัดในประตู ประตูบานเก่า ผมเข้าไปในกาบ้านนี่หลายรอบมากต้องไปวัด
อืม
ขนาดวัดความสูงความยาวความกว้างอะไรต่ออะไรทั้งหมด นะจนกระทั่งออกมาก็มาเขียนแบบนะแล้วผมก็เป็นคนถ่ายภาษาจากมูนิจุนดี้เนี่ย ให้กับช่างเรา
ให้ช่างอ่า
ได้เข้าใจว่าอย่างนี้อย่างนี้เขาบอกว่าไม้เนี่ยนะ
อืมอืม
ตรงนั้นเนี่ยความชื้นความร้อนความอะไรของในกาบาเนี่ยมันสูงมากฉันจะต้องทำแบบฮัชวะหรือแบบว่าเป็นเป็นลิ่มที่จะใส่เหมือนกับประตู
อืม
บ้านบ้านทรงไทย
ครับ อ่าแล้วใช้เวลากี่ปีถึงจะเสร็จสมบูรณ์เนี่ยตั้งแต่เริ่มไปเลยเนี่ย
ตั้งแต่วันที่ไปจนกระทั่งเสร็จเนี่ยสองปีกว่า
สองปีกว่านะ
สองปีกว่าคือไม้ประตูกาบ้านในที่เราเห็นอยู่ในสองบานประตูด้านในเขาเรียกบาบุตอบาอีกอันหนึ่งซึ่งประตูเนี่ย
อันนั้นก็ทำเหมือนกัน
ทางเราทำเหมือนกันพออันนั้นเปิดพับเนี่ยจะขึ้นบนบันสโตบนบนหลังคา
อ่า มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ใจจริง
อืมอืม คือผม อยากจะบอกกับลูกหลานเอาบอกบอกลูกหลานแล้วกัน ว่า ผมได้เอาประวัติ คุณพ่อของคุณเนี่ยมาไว้ที่นี่ครบถ้วน
อืม
ฉะนั้นวันเวลาที่คุณว่างคุณมาเยี่ยมมาดูได้ว่าผมได้แจงรายละเอียดทั้งหมดว่าคนนี้เป็นช่างไม้คนนี้เป็นช่างช่างทองแล้วมีรูปปรากฏชัดเจน
อืม อืมอืม
ให้มาดูนะครับว่าลูกหลานคนจะภาคภูมิใจว่าพ่อของฉันได้เคยทำประตูบัยตุลลอฮ์พ่อของฉันเคยเป็นช่างไม้พ่อของฉันเคยเป็นช่างทอง เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดไม่ใช่ระดับประเทศแต่เป็นงานระดับโลก
ครับ
ซึ่งกี่คนที่ได้ไปทำ
ครับผมว่าเหนือสิ่งอื่นใดนอกจากว่าลูกหลานจะได้รู้ประวัตินะครับผมว่าพี่น้องมุสลิมทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะคนที่เคยไปมักกะฮ์มาแล้วก็ดีคนที่เคยไปกุตุบหินดำหรือไปลูบประตูบัยตุลลอฮ์มาแล้วก็ดีหรือยังไม่เคยไปก็ดีผมว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมาศึกษาที่นี่
น่าจะมาดูอืม
ก่อนจะไปหรือว่าไปมาแล้วก็ได้มาดูว่าโอ้ที่เราไปมาแล้วเป็นอย่างไรหรือว่าก่อนที่จะไปจะได้รู้มันจะได้เวลาไปถึงเนี่ยมันจะได้มีความรู้สึก เข้าใจหรืออินกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ง่ายขึ้นนะฮะ
ครับอาจารย์ภักดีผมมีความคิดอย่างนี้ผมเขียนไปเลยเป็นเป็นป้ายเขียนว่า พี่น้องผู้ที่มากินข้าวหรือผู้มีอุปการะคุณที่มาทานข้าวที่ผมเนี่ย
ที่ร้านอะไรเนี่ยอันนี้คือห้องอาหาร
ที่ได้ ข้าวหมกไฮโซ
ข้าวหมกไฮโซ
ผมเขียนสำหรับ
ที่นี่
คนที่ไม่ใช่มุสลิม ว่าคุณควรจะมาดู เพราะว่าเนี่ยเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ที่มุสลิมทั่วโลกเวลาที่ละหมาดจะต้องหันไปที่กาบะห์แต่ในกาบะห์เนี่ยมีประตูซึ่งคนไทยทำไม้ที่ทำประตูกาบะห์เป็นไม้จากประเทศไทย
ไปจากดินแดนประเทศไทย ไปจากดินแดนสยาม
มีครั้งหนึ่งเนี่ยวันสองวันเนี่ยมีคณะหนึ่งผู้ใหญ่ทั้งหมดเลย
อืม
นะเขาขึ้นมาดูเขาบอกโอ้โหเขาขนลุกมากเขาก็ไม่ไม่ไม่นึกเลยว่าคนไทยทำบอกนี่เป็นผลงานของคนไทยทำแล้วก็ไม้เนี่ยไม้ประเทศไทย นะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนที่มาเนี่ยมาเรียนรู้ตรงนี้ผมทำเนี่ยไม่ใช่เชื่อเพื่อตระกูลผมเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้เด็กก็ตามเยาวชนก็ตามนักศึกษาก็ตามคนทั่วไปก็ตามได้มาเรียนรู้อย่างที่อาจารย์ภักดีว่าเมื่อกี้
ครับ ได้ได้อ่า
ก่อนที่จะไปเนี่ยมาเรียนรู้ผมจึงเขียนตรงนี้ว่าตะฮดุรุนตัสตฟีดูนหากท่านมาคุณจะได้รับประโยชน์
ครับอืม
ท่านผู้ชมครับ นี่คือสาระความรู้จาก YATEEM TV ยาตีมคัดสรรที่เราคัดสรรสิ่งดีๆให้กับท่านผู้ชมรายการ YATEEM TV นี่คือต้นมะค่าโมงที่ท่านอาจารย์ดุลเลาะห์นาคนาวาได้นำมานะฮะต้นนี้อายุร้อยกว่าปีนะแต่ประตูอัลกะบะห์มัสยิดฮารอมนั้นสองร้อยกว่าปีและเป็นแผ่นเดียวกันเราทราบความคืบหน้าล่าสุดมัสยิดฮารอมได้ขยายไปแล้วเนี่ยข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยมากมายทีเดียวที่ท่านผู้ชมสามารถมาศึกษาเรียนรู้ในศูนย์การเรียนรู้ประตูกะบะห์และมัสยิดฮารอมที่นาคนาวาฟาร์มศูนย์การเรียนรู้ที่นี่นะครับมีข้อมูลต่างๆมากมายที่ผมเห็นว่า มุสลิมนั้นควรจะได้มาศึกษาเรียนรู้และทำความเข้าใจไม่ว่าท่านจะไปทำฮัจญ์มาแล้วและโดยเฉพาะยิ่งผู้ที่ยังไม่ได้ไปทำฮัจญ์แล้วต้องการจะไปอยากจะไปพี่น้องมาเรียนรู้ที่นาคนาวาฟาร์มศูนย์การเรียนรู้ประตูกาบะห์และมัสยิดินฮารอมที่นี่นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์อับดุลลอฮ์นาคนาวาและคณะของท่าน ได้ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีแล้วก็ท่านได้ให้ให้ข้อมูลถือเป็นบุคคลสำคัญที่นำไปสู่การสร้างประตูกาบะห์ ทั้ง ช่างไม้และช่างฝีมือช่างทองโดยฝีมือคนไทยเราภาคภูมิใจเหลือเกินกับ ฝีมือช่างของคนไทย แล้วก็ ดีใจครับแต่ผมเป็นลูกหลานผู้ที่ได้มีส่วนในการสร้างประตูกาบะห์ก็คงจะดีใจเป็นอย่างยิ่ง ยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนพี่น้องมาที่นาคนาวาฟาร์มขบกไฮโซแล้วก็มาศึกษาเรียนรู้หรือจะมาพักที่นี่ก็ได้นะครับทางอาจารย์ดุลเลาะห์นาคนาวาได้เตรียมความพร้อมไว้สำหรับท่านทั้งหลายแล้ว วันนี้ยาตีมคัดสรรต้องลาไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Oh, alright. Oh.